เมอร์คาบาคือสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อกับมิติที่สูงขึ้น ในสมัยอียิปต์คำว่าเมอร์หมายถึงแสงสว่าง คาหมายถึงวิญญาณ และบาหมายถึงจิตวิญญาณ ในภาษาฮิบรู เมอร์คาบาหมายถึง ยานพาหนะแห่งแสงสว่าง หรือราชรถแห่งไฟ ที่เรียกอีกอย่างว่า ร่างมังกร ซึ่งเป็นยานแห่งแสงที่ประกอบด้วยจัตุรมุขแห่งแสงสองขนาดเท่าๆกัน โดยมีจัตุรมุขรูปดาวที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง เมอร์คาบานั้นเป็นสนามพลังงานของคริสตัลไลท์หรือแสงสว่าง เป็นคริสตัลที่ประกอบด้วยรูปทรงเรขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์ เฉพาะที่จัดวางของจิตวิญญาณหรือจิตใจ ร่างกายและหัวใจเข้าด้วยกัน สนามพลังงานที่สร้างขึ้นจากรูปทรงเรขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จะแผ่ขยายรอบตัวเป็นระยะทางถึง 55 ฟุต สนามพลังงานรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ มักจะหมุนรอบตัวเราด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสง แต่สำหรับพวกเราส่วนใหญ่ สนามพลังงานเหล่านี้มักหมุนได้ช้าลง หรือหยุดหมุนโดยสิ้นเชิง เพราะเนื่องจากขาดความสนใจ การใส่ใจ ความไม่รู้โดนปกปิด และไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน เพราะเราถูกปิดใช้งานการเชื่อมต่อ หรือโดนปิดต่อมไพเนียลนั่นเอง แต่เมื่อเรารู้ตื่นขึ้นมา มีการพัฒนาตนเองโดยการปรับจิตสำนึกใหม่ ทำสมาธิ ปรับล้างจักระ เชื่อมต่อ Higher Self เชื่อมต่อธรรมชาติ และมิติที่สูงกว่ามากขึ้นเรื่อยๆ ช่องทางแห่งสนามพลังงานจะเริ่มพัฒนาและทำงาน ระบบจักระหมุนและต่อมไพเนียลของเรานี้จะถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง และหมุนอย่างถูกต้อง จึงเรียกว่าเมอร์คาบา เมอร์คาบาที่เปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนกับโครงสร้างของกาแล็กซี่ หรือ UFO เมอร์คาบาช่วยให้เราสามารถสัมผัสกับการรับรู้ที่กว้างขึ้น เชื่อมโยงเรากับศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของจิตสำนึกใหม่ และคืนค่าการเข้าถึงการเชื่อมต่อกับจักรวาลและมิติต่างๆ และความทรงจำต่างๆ ก็จะกลับคืนมาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของการเป็นอยู่ของเรา ความเป็นพระเจ้า หรือพระผู้สร้างในตัวของเรานั่นเอง เมื่อเราทำสมาธิเมอร์คาบาอย่างถูกต้อง สร้างความถี่ การสั่นสะเทือนสูง พลังงานบวก คิด พูด ทำในสิ่งที่ถูกต้อง พัฒนาปรับจิตสำนึกให้สูงขึ้นตลอดเวลา เมอร์คาบาจะรวมแง่มุมของจิตใจและจิตวิญญาณของเราที่เป็นผู้หญิงที่ใช้งานง่ายและสามารถเปิดรับข้อมูล และจิตผู้ชายที่มีความกระตือรือร้นและมีพลังอย่างลื่นไหลจากความเป็นคู่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เมื่อไหร่ที่เรามีเรา มีความเป็นหนึ่งเดียว เราเป็นจิตสากล ก็คือความรัก แสงสว่าง และการสร้างสรรค์ โดยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน We are one ความรักและแสงสว่างคือกุญแจ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะเวียนผ่านเข้ามารับชม รับฟัง ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ